เอางี้ถ้าเวฟชอบมุกขอสมุก
ดีดเป็น
โอเคมุกโคตรเสี่ยว
เดี๋ยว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  ดีดเป็นอดีตของดูแต่ยูเป็นอนาคตของไอ
อี เสียบ อันนี้ชื่ออะไรครับ
เออชื่อเวฟครับ
ฮะเว
ใช่
ฟอายุเท่าไหร่อ่ะ
15ครับ
แล้วเวฟอยู่จังหวัดไหน
อยู่ แถวแถวเนี่ย
อ้าวแถวๆเนี้ยเอาจังหวัดอะจังหวัด
อ๋อ อยู่ชัยภูมิ
ชัยภูมิคนอีสานตัวนี้
ไม่หรอก
โอ้ แล้วแบบเวฟมีแฟนยัง
ก็ ไม่น่า
ไม่น่าเอา มีแบบสาวๆมาจีบไหมที่โรงเรียนอ่ะ
อืมก็ไม่อะ
ไม่มีเหรอ แล้วมีแบบ ผู้หญิงที่ชอบไหม
มีดิ
เฮ้ย
แต่อยู่คนละโรงเรียนอยู่มห้า
อยู่ม.5 แล้วเราได้คุยกับเขายัง
ไม่เขามีแฟนแล้ว
เอ้าไปชอบคนมีแฟนแล้วเหรอ
ไม่แฟนเขาเป็นผู้หญิงไง
อ้าว เอาแต่เขาก็มีแฟนแล้วนะ
ใช่เขาเป็นผู้หญิงแต่แฟนเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เออก็นั่นแหละประเด็นคือเขาก็มีแฟนแล้วไงเราไปชอบเหรอ
ไม่ตั้งนานแล้ว
อ๋อไม่เอาปัจจุบันเนี่ยมีคนที่ชอบไหม
มี
คนไหนอีกอ่ะ
อยู่ไกลกันเลยแหละ
อยู่ไกลกันเลยแหละ แล้วไปเจอได้ไง
ก็บังเอิญเจอเฉย
ไม่แบบในเกมหรือที่โรงเรียนยังไง
ๆในเกมเหรอมั้ง
อ๋อในเกมเหรอ แล้วเขาไม่ออนเหรอวันนะ
เขา ไม่รู้มั้งเขาอยู่ไหนไม่รู้
เอ้า คนที่ชอบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาอย่างเงี้ย
ก็เขาไม่ค่อยบอก
เอ้าเราก็ถามสิหรือถามแล้วก็ไม่บอกอย่างเงี้ยเหรอ
เขาก็บอกอยู่แต่ ไม่รู้ขี้เกียจถาม
เอ้า นายชอบเขาจริงป่ะเนี่ย
ก็แอบปลื้มเฉยๆไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อเอาสรุปยังไม่มีคนที่ชอบแล้วกันเอางี้เคยมีแฟนไหม
น่าจะว่าได้ก็ได้แหละ
อ่ะได้ก็ได้
เนี่ย
ไม่แบบเคยมีเนี่ยเคยหรือไม่เคย
ไม่เคยหรอกมั้ง
เออนี่แหละเอาแค่เคยหรือไม่เคยก็พอ
ไวไวไว
ระวังระวัง
ดาว
สวยระวังเพื่อนมัน
หลังก้อนหินใช่ปะ
มันเกือบแล้ว
ไม่นึกว่าจะมาดัก มันดักเนี่ยมาซ้ำแล้ว ฆ่ามันได้ก็ได้ชุบแล้ว
แต่ถ้าเราฆ่าไม่ได้ล่ะ
เนี่ยเรียน เรียนเนี่ย ฆ่าได้ฆ่าได้
เอา วิ่งมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ความรักในเกมไม่น่าสมหวังสักคนหรอกเชื่อไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งตัดพอดิ
น่าจะสมหวังได้แค่ ประมาณคนเดียวแหละไม่น่าเกินนี้หรอก
เออมันก็จริงแหละในเกมแบบว่ามันหาคนเชื่อใจยากใช่ไหมล่ะ
ใช่
เฮ้ยแต่จริงๆมันก็มีแหละแต่มันหายาก จริงๆก็ไปเอาข้างนอกดีกว่าแบบเห็นหน้าเห็นตา
อืมใช่
ในเกมก็ไม่รู้เขาจะสุ่มไปเล่นกับคนอื่นอีกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ เฮ้ยแต่ถามว่ามีมันก็มีแหละแต่มันเจอยากมากในเกมเนี่ย
ใช่
แบบว่าถ้าเราแบบเห็นเฟซคนนี้น่ารักเราก็ทักไปมันก็เป็นแค่แชทใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ถ้าในเกมมันก็มีข้อดีว่าแบบได้คุยเนี่ยได้คุยได้รู้จักกันง่ายกว่าอะไรอย่างนี้ได้รู้จักกันมากขึ้นอย่างเงี้ย เออมันก็มีข้อดีข้อเสีย
ปกติไม่ค่อยได้คุยขนาดนั้น
อ๋อไม่ค่อยได้คุยขนาดนั้นหรอ เป็นคนคุยไม่เก่งด้วยไง
ใช่น่าจะคุยไม่เก่งด้วยแล้วก็เบื่อง่าย
อ้าวเบื่อง่ายเหรอ แล้วแบบเวฟแบบสเปคสาวๆเป็นยังไง
หน้าสวย
หน้าสวยเอ้าดูคนที่หน้าตาเหรอ ทำไมเวฟดูคนที่หน้าตาล่ะ
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว แล้วแบบไม่ชอบนิสัยแบบน่ารักคุยง่ายนิสัยดีอะไรเงี้ยเหรอ
มันก็ได้ถ้าแบบ ถ้าขอคุยก่อนนะ
ถ้าหน้าสวยแต่นิสัยไม่ดีล่ะ
เคยเห็นมาแล้วไม่ได้ชอบ
เออเห็นไหมก็แสดงว่าไม่ได้ชอบคนที่หน้าตาดิ อ๋อเวฟม.3เอาแล้วม.4ต่อสายอะไร
ว่าจะน่าจะไปสายวิทย์คณิตไม่ไหวอ่ะ
ไปสายวิทย์คณิตไม่ไหวมันเหลืออะไรบ้าง
มันก็เรียนคณิตแบบคณิตก็ชิลอยู่แต่วิทย์ไม่ได้
อ๋อแต่ชอบคณิตอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้ชอบแต่มันเรียนได้อะ
คณิตแบบเข้าใจยากไหม
ไม่มันเข้าใจง่าย
อ้าว แบบว่าคณิตเป็นเรื่องเข้าใจยากแต่ชอบเธอมากเป็นเรื่องเข้าใจง่าย โอเคกิฟเลย คณิตแบบได้ทำโจทย์หลายโจทย์ไหม
นอดมันก็ซับซ้อนอยู่แหละ
คณิตอาจจะมีหลายโจทย์แต่ถ้าได้เธอมาเป็นคนโปรดแล้วจะไม่มีหลายใจ
โอเคเดี๋ยวเราพูดใหม่พูดใหม่เราไปโน้ตไว้
เออเอาไม่โอ้โหอุตส่าห์พูดไปแล้ว <coughs> คณิตอะอาจจะมีหลายโจทย์แต่ถ้าได้เธอมาเป็นคนโปรดแล้วจะไม่มีหลายใจ
โอเคไปโน้ต
นี่ อ๋อต้องจดไว้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวหมอบทำไม อ้าว ฮัลโหล จุกุ
ได้ยินไหม
มาเมื่อกี้เป็นไร
ไปโน้ตไว้อะไรนะ ลืมแล้ว
ฮะไปโน้ตไว้ไปโน้ตจริงเหรอเดี๋ยว
อืมใช่
เฮ้ยจะจริงจังอะไรกับมุกเราเนี่ย
อะไรนะอะไรนะลืมแล้ว ยังโน้ตไม่จบเลย
เดี๋ยว ทำไมไม่โน้ตไปด้วยแล้วก็เอามาจดอ๋อโน้ตในโทรศัพท์
ใช่
ไม่โน้ตในกระดาษอ่ะจะได้ไม่ต้องออก
ไม่
โอ้โห เฮ้ยแสดงว่าเวฟชอบคำคมอยู่ใช่ไหม
ชอบชอบ
เอางี้ถ้าเวฟชอบมุกขอสมุก
ดีดเป็น
โอเคมุกโคตรเสี่ยว
เดี๋ยว ดีดเป็นอดีตของโดแต่ยูเป็นอนาคตของไอ
เสียบ มีอีกไหมมีอีกไหม
แม่
หมดแล้ว
ยังคิดไม่ออก
อ๋อตอนนี้คิดมุกคิดไม่ออกแต่คิดถึงเธอตลอดนะรู้เปล่า
คำคมเยอะ หยอสาวเก่งเยอะปะ
ไม่ คำคมอ่ะเรามีเป็นแสนแต่คนที่ห่วงแหนอ่ะมีแค่คุณ เอาไม่มันแตก เหลือตี้ข้างล่างเลย
แล้วตีล่างยิงเจ็บมากตอนเนี้ย
จัดไปจัดไป เฮ้ย ใครเนี่ยใครเนี่ย ล้ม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 ตีล่างเหรอ
ไม่รู้
ขึ้นมาตอนไหนวะ เฮ้ย มันขี่รถ กระโดดยิง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกี่ตัววะเนี่ย
เยอะมาก
เยอะมาก เวฟระวังมันมานะ เฮ้ยไปแล้ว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 แล้ว
ดูไปไหม
นี่ติดพิษไปดิติดพิษไปแตก เฮ้ยข้างบนข้างบน อ๋อมันชนเรามันชนเรา โอ้ยขับรถมีใบขับขี่หรือเปล่า
จะดาวแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเวฟเจอแล้วเจอแล้วเวฟเจอแล้วเวฟทำไมมันไม่ล้มเลยเวฟมัน เอ้าตัวหลังมาเฉย เออลาก่อนเวฟ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโคตรอ่ะโอ้
ไม่ตายแล้วไม่ก็สิ
มีมันวิ่งมาแล้ว ระวังนะข้างหลังไม่ใช่ตรงนี้ ปั๊มเฮ้ย โอ้โหนักแข่งบอนี่ เฮ้ยเฮ้ยเดินทะลุไอวอล จากนั้นอ่ะ
อ้าวตาย เดี๋ยวเชิญสาวเข้ามาได้ไหม
เชิญสาวเข้ามาเหรอจะดีเหรอ
ทำตัวนิ่งๆนะถ้าเขาเข้ามา
อ้าวแล้วเราจะคุยกับใครอ่ะ
คุยอะไรก็ได้ รอน้ำเล่นไหม เล่นไหมเอ้ยเล่นไหม
เล่นเอาปกติน้ำไม่เปิดไมค์เหรอ
เปิด
เออนี่ต้องเปิดคุยกันดีน้ำ เราเวฟกับน้ำนี่คือเจอกันในเกม
ใช่ไหมน่าจะใช่
เอาน่าจะใช่
ไม่ ไม่รู้
เอาไม่รู้ รู้จักกันได้ไงทั้งนั้นอ่ะ
พี่เหมือนเดิมแหละ
ชอบลงที่ตึงๆใช่ไหม
มันลงง่ายดี
มันลงง่ายดีเอา ที่อื่นคือมันลงยากเหรอต้องตีลังกาลง เอ้า
อยู่ไหน
อยู่ไหนวะอ๋อตรงนี้ ไม่นะเกจิ
ฟุกเกินเข้าหัวเลยเหรอไอ้ บ้าเอ้ย
ไม่เป็นไรเกจิเดี๋ยวเวฟเดี๋ยวเขาชุบ
ทีมนี้
นายเกจิอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
อุบล
อุบลคนอีสานตัวนี้
ใช่
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ เจ้าอายุเท่าไหร่
92
ฮะ
92
อุ้ย
92
โสดว่า
โสดบ่
เออ
บาส เกจินอนกี่โมง
แล้วแต่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์และทรงผมไหม
ใช่ บางวันก็เล่นถึงเช้านู่น
เอาไม่หลับไม่นอนอีก
ไม่เชื่อไปดูได้เลยอะ
ดูที่ไหนอ่ะ
น้ำเจอฟาร์มาเดบอร์ดเราด้วย
โอเค
เฮ้ยทำไมบอกแค่น้ำอ่ะถ้าเราเจอเราก็จะบอกดิ
โอ้ยรถติด
เอารถติดแสดงว่ารถเยอะนะรถติดอ่ะ
ดูดาว
มันติดก้อนหินอะ
อ๋อคนละติดโทษ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ใจเย็นเย็น
โอ้ โหไอ้นี่
เฮ้ยใครมาทำเกวะ
เฮ้ยมันมาลุมเราทีม
ไปช่วยเกไปช่วยเก
ยังไม่ใช้ยาเลยเนี่ย
ไปช่วยจีไปช่วยจีแล้วกัน
โอ้ยยาก็ไม่มีอีก
แตก
เฮ้ยมีตัวกำลังวิ่งขึ้นไปแล้ว
ไหน
ไหน
ขอแค่บอก
วิ่งไหน
แล้ว
โอ้ปืนนี้โคตรเบาล้ม
เอา
เอาน้ำประปา
ใครดาวใครดาว
โอ้ไม่มียาว่ะ
ชุบได้ไหม
ลาก่อน
ต้องพลังเข้าอีก
เฮ้ยคนละตัวกันดีกว่า
ข้างหลังมีคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอวอมีหรือเปล่าไอวอมีไหมไม่น่า
โอ้
ไอ้วอลไม่มีแล้ว
จะมี เฮ้ยยังจะชุบอีกเหรอ
ฮะ
เฮ้ยเวฟเขาเสี่ยงตายเพื่อชุบพวกเรา จะไม่ทำให้ผิดหวัง
แน่ใจ
แน่ใจว่าลงนอกวงเนี่ย
แน่ใจดิน้ำโอ้ จีเฮ้ยจีอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนจีอย่ารีบ
ไม่ได้แล้วไปไม่ทันแล้ว
เราควรยิงไหม ไม่ควรหรอกใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่
แล้วดูวงดิโอ้โหโคตรสุด
รอยิงตัวล้ม
เฮ้ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ยิงเขาแล้วโอ้
เวฟบอกไม่ให้ยิงอ่ะโอ้
ย
ความผิดเวฟความผิดเวฟ
ไม่ได้ลุ้นเลยโอ้สุ่มเจอทีมผิดอีกแล้ว
ดูจีพูดดิโอ้ ไม่ให้กำลังใจทีมตัวเองเลย
เถียงกันละ
น่าจะยิงเขาบ้างอ๋อ
ไปไหนก็ไปเลยจีอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ